ครับผมก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาคุยหลังเกมเกี่ยวกับอาร์เซนอลกับบอร์นมัธอีกนะครับผมก็ เขาบอกได้เลยว่าเกมนี้สุดมันสุดลุ้นครับผม ก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลต่อให้บอร์นมัธก่อนหนึ่งลูกนะครับผมโอ้โหเขาบอกได้เลยว่าเปิดเกมมานี่ โดนนำไปแล้วหนึ่งลูกครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายชื่อนักเตะที่ได้ลงสนามกันก่อนนะครับผมก็ ฝั่งอาร์เซนอลก็จะเป็นลักษณะประมาณเอ่อปรับเปลี่ยนหมุนเวียนพักนักเตะบ้างอะไรบ้างนะครับผม ส่วน กองหน้าที่เป็นทัศซาวันนี้ก็เป็นชุดชุดนี้ผมผมคนหนึ่งเลยที่อยากจะเห็นชุดนี้ลงเลยนะครับผม ก็จะเป็นผู้รักษาประตูเป็นลัมเดลนะครับผม เอ่อกองหลังเซนเตอร์ก็จะเป็นซาลิบากับมาคเยสนะครับผม ฝั่งซ้ายเป็นซินเชนโก้ฝั่งขวาเป็นโทมิยาสึนะครับผมก็เหมือนจะพัก พักพักพักเป็นไว้นะครับผม แล้วก็แดนกลางก็จะเป็นโทมัสปาเต้นะครับผมคอยคุมเกมรับนะครับผม ส่วน กลางรุกก็จะเป็นฟาบิโอวิเอร่าคู่กับเอ่อโอเดกานะครับผม ก็อยากจะเห็นคู่นี้ลงด้วยกันนะครับผมตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม ส่วนแดนหน้าสามตัวก็จะเป็นฝั่งซ้ายเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับผม แล้วก็ฝั่งขวาเป็นบุกโยชาก้านะครับผม กองหน้าก็จะเป็นทอสซาครับผม เกมนี้จากที่ดูๆก็จะเป็นลักษณะประมาณ เอ่อ มาร์ติเนลลี่จะไปเป็นหน้าซะมากกว่านะครับผม ส่วนทอสซาก็จะไปยืนทางซ้ายครับผม พอลูกเกมเริ่ม เขี่ยมาอาร์เซนอลยังไม่ทันโดนบอลเลยครับผม เสียประตูแล้วครับผมก็ตั้งแต่เริ่มเขี่ยขึ้นมาก็ ฝั่งบอลมัดเขี่ยบอลต่อบอลได้ประมาณ สามสี่ จังหวะ ถึงหน้าประตูยิงเข้าไปเลยครับผม ก็ เหมือนกับเป็นการต่อให้เขาก่อนหนึ่งลูกเลยนะครับผม ก็ พอ เขี่ยขึ้นมาได้ประมาณต่อบอลมาประมาณ สามสี่ จังหวะจาก กลางสนามมาฝั่งขวาเลยนะครับผม แล้วก็จ่ายผ่านเข้ามาที่หน้าประตูนะครับผม ก็ เป็นจังหวะที่เหมือนกับมากันเยสจะดักบอลนะครับผม แต่ว่าไปไม่ถึงบอลนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ถึงกับ ไม่ได้เป็น พลาดอะไรนะครับผม ก็เป็นการดักบอลกันอะไรปกติครับผม แต่ว่าเป็นจังหวะที่เขาสอดขึ้นมายิงพอดีนะครับผม พอ เราโดนนำขึ้นไปหนึ่งลูกเราก็ต้องมาเล่นเกมรุกเลย ตั้งแต่ต้นเลยบุกอย่างเดียวเลยครับผม ก็มีมาได้จังหวะที่มีลุ้นนะครับผม ก็เป็นจังหวะที่ โอเดกาดนะครับผมได้บอลแล้วก็ พยายามดึงจังหวะแล้วก็ไปยิงหน้ากรอบเขตโทษนะครับผมบุคโยซาก้าก็มาซ้ำแต่ว่าไปติดตัวผู้รักษาประตูนะครับผม ต่อมาก็เป็นจังหวะที่นาทีที่ประมาณ สิบเก้า นะครับผม ก็อาร์เซนอลก็เกือบจะเสียประตูอีกเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นที่จังหวะ หลุดหลุดขึ้นมาของบอร์นมัธนะครับผมมาทางฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็จ่ายผ่านเข้าไปกลางประตูนะครับผม ก็ ดีที่แรมเดลออกมาบล็อกในจังหวะนี้ได้ทันนะครับผมช่วงนาทีที่สิบเก้าครับผม ก็จังหวะนี้มันก็ น่าเสียดาย <laughs> ที่ว่าเราเหมือนกับว่าตอนแรกเราเราบุกอยู่ดีๆอ่ะโหมบุกอยู่ดีๆพามาโดน โต้กลับจังหวะนี้จังหวะเดียวเลยนะครับผมแต่ถ้าดูจากภาพช้าก็มีลุ้นจาก น่าจะมีลุ้นล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าอยู่นะครับผมก็แต่ถ้าเข้าไปก็ต้องมาเช็ค วี อาร์ ดูแล้วกันนะครับผม แต่ วี อาร์ เกมนี้ก็ เดี๋ยวค่อยคุยหลังเกมกับ วี อาร์ <laughs> สุดมันครับผมขอบอก แล้วก็มาถึงช่วงท้ายเกมก็ ช่วงช่วงระหว่างเกมอาร์เซนอลก็บุกของของบอลบุกยิงตลอดนะครับผมมีมาลุ้นจังหวะช่วงท้ายเกมก็ โอเดกาดได้ฟรีคิกก็ยิงข้ามคานออกไปนะครับผม อ่าพอ จบครึ่งแรกมันก็จะเป็นลักษณะประมาณ หนึ่งศูนย์ ที่เราบุกครองเกมอย่างเดียวตลอดนะครับผมพอกลับมาเล่นอ่าครึ่งหลัง ครึ่งหลังก็เขาบอกเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วมาต่อให้เขาอีกลูกหนึ่งอีกโอ้โห บุกเขาอยู่ดีๆ บุกเขาครองเกมบุกเขาครองเกมอยู่เงี้ยดีๆจะได้ไม่ได้ก็ มีลุ้นตลอดนะครับผมแต่พอมาเล่นครึ่งหลังนะ ไอ้นี่อีกมาต่อให้เขาอีกหนึ่งลูกอีกครับผมช่วงนาทีที่ อ่าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกครับผมก็บอร์นมัธมาได้ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ก็เปิดเข้ามาก็ โดนโขกเข้าไปผ่านเลมเดลเข้าไปเลยครับผมจังหวะนี้ก็ เราก็ไม่ได้ถึงกับเล่น ความผิดพลาดแบบตัวต่อตัวอะไรนะครับผมมันก็เป็นจังหวะที่เขาสอดสลับตำแหน่งกันขึ้นมานะครับผมก็เป็นปาเต้ที่ตามเข้าไปแย่งหม่งไม่ทันนะครับผมก็เป็นจังหวะที่เขาได้หม่งก่อนครับผม พอจากนั้นอาร์เซนอลก็มาได้ประตูตีไข่แตกก่อนนะครับผมจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมนะครับผมเปิดเข้ามาก็เป็น ผู้รักษาประตูบอร์นมัธ ชกออกมานะครับผมแล้วก็เป็น มาเข้าทางสมิธโลครับสมิธโลก็หม่งย้อนกลับเข้าไปให้ประมาณกึ่ง เบนไวท์กึ่งปาเต้ครับผมแต่ว่าเบนไวท์ไม่ได้เล่นเล่นบอลไม่ได้ก็เป็นปาเต้นะครับผมที่แปรสวน ติดผู้รักษาประตูเข้าไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ก็ ถือว่าทำได้ดีครับผม แล้วก็มีถัดจังหวะถัดมาก็เป็นนาทีที่หกสิบฝ่า ก็มีลุ้นนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเป็นแค่จังหวะเขาตักเข้าไปแล้วเปิดเข้าไปติด แรมเดลนะครับผมนาทีที่หกสิบหกครับผม ก็ ปาเต้ก็สกัดออกมาได้ครับผม อ่าและจากนั้นก็เป็นช่วงนาทีที่ หกสิบ หกสิบแปด ครับผม ก็จะเป็น ปาเตตัดบอล ดึงบอลดึงจังหวะอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษนะครับผม แล้วก็จ่ายเข้ามาให้ อ่า จ่ายมาให้ลิสเนลสันที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับผม ก็เปิดตัดเข้าไปให้เบนไวท์แปด้วยขวาเข้าไปนะครับผม ลูกนี้ก็แปไปว่าแต่แต่ว่ามันเป็นจังหวะที่โดนเซฟออกมา แต่ว่า goal line ทำงานครับผม บอลผ่านเข้าไปเต็มใบเลยนะครับผม ก็ มีลุ้นแล้วตีเสมอ สองสอง ก็ ตอนแรกในใจก็คิดอยู่ว่าเออ เสมอได้ก็ยังดีวะไม่แพ้ไม่อะไร แต่ก็พอเล่นๆไปก็เออลูกนึงก็ยังน่าจะมีลุ้นทันอยู่ครับผม ก็มาถึงนาทีที่เจ็ดสิบสองครับผม ก็เป็น เอ่อบุกโยซาก้าก็เหมือน จับจับขวาแล้วก็ดึงซ้ายเข้ามาแล้วก็เปิดตัดเข้ามาด้านใน แต่ว่าติดติดสกัดนะครับผมก็ยังมาเข้าทางซาก้าซาก้าก็ ซ้ำเปิดเข้าไปด้านในต่อนะครับผม แต่ว่าเหมือนจะไปติดแขนของบอลมัดนะครับผม แต่ว่า วี อาร์ ก็ไม่ได้ เช็คเป็นจุดโทษจุดโทษอะไรนะครับผม ก็ไม่ได้ประตูไม่ได้จุดโทษเหมือนเดิมครับผม โอเคก็มาถึงนาทีที่เจ็ดสิบสี่ก็อาร์เซนอลเปิดตักเข้าไปเอ่อ หน้า หน้าเขตโทษเลยครับผมก็เป็นมาร์ติเนลลี่ที่ ที่วิ่งแซงวิ่งตัดเข้าไปครับผม แล้วก็ไปแปรยิงข้ามคานครับผมจังหวะนี้ก็น่าเสียดายเป็นอีกจังหวะหนึ่งครับผม แล้วทีนี้มันก็มาถึงจนจนแล้วจนรอด ตอนแรกคิดว่าเออเสมอก็ได้เพราะมันคงไม่ ได้ประตูแล้วเพราะว่าบอร์นมัธก็เล่นเกมดึงจังหวะดึงเกมอะไรอย่างนี้มาตลอดเลยนะครับผม ก็คิดว่าเออน่าจะเสมอก็เสมอไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ถ้าเสมอเราก็นำเขาสามแต้มครับผม จนมาได้จังหวะบุกแล้วบุกรอดครับผมได้จังหวะเตะมุมช่วงนาทีทดเจ็บเลยครับผมเก้าสิบหกกว่าๆครับผม ก็เป็นจังหวะที่ ขอบอกเลยผมเมื่อคืนเฮบ้านแตกเลย แม่เมื่อตื่นหมดเลย ก็เป็นนาทีที่เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดครับผมก็ได้เตะมุมครับเปิดมาเป็นโอเดกาดก็เปิดเข้ามาแล้วก็เหมือนกับ เอ่อบอลมัดนี่มงสกัดออกมามาเข้าทางลิดเนลสัน เอาบอลลงหนึ่งจังหวะเสร็จแล้วก็หวดด้วยซ้ายเข้าเสาสองไปเลยนะครับผมโหจังหวะนี้เฮสุดๆมันสุดๆเลยครับผมก็ คร่าวๆก็จบเกมไปก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมก็อาร์เซนอลบุกมา ชนะเอ้ยเปิดบ้านเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ ไปสามประตูต่อสองนะครับผม ก็ รูปเกมโดยรวมก็เหมือนกับ เราเล่นตามปกติเลยนะครับผมก็จะเป็น สไตล์ที่เราเล่นปกติเลยนะครับผม แต่ว่าเราเสียไปสองประตูจาก การเข้าทำของเขาที่สมบูรณ์แบบนะครับผม เราก็ไม่ได้เล่นเสียไม่ได้เล่นพลาดอะไรนะครับผม ก็ถือว่าเล่นดีใน ระดับหนึ่งเลยนะครับผม จังหวะที่เสียสองประตูนี้นะครับผม ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับผม จังหวะที่เสียก็คือเขาทำดีจริงๆนะ ทีนี้ก็มา คุย หลังเกมเลยว่า เอาจังหวะ วี อาร์ ก่อนครับผม ส่วนตัวผมว่า วี อาร์ มันก็เป็นเรื่องปกตินะผมที่ว่า จังหวะเช็คแต่ละทีแต่ละทีมัน ไม่ได้นี่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรตรงนี้นะครับผม แต่ ผมไม่ค่อยเข้าใจคือว่า จังหวะที่ใช้ดุลพินิจอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันทำไมเขาไม่ให้พวก กรรมการในสนามไปดูเอง อย่างเช่นเออถ้าล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าเงี้ยใช้ วี อาร์ เช็ควัดเส้นตีเส้นอะไรเงี้ยโอเคล้ำไม่ล้ำเอออย่างเงี้ย วี อาร์ เช็คเรียบร้อยโอเค แต่ถ้าอย่างดุลพินิจว่า โดนมืออย่างเงี้ย โดนมือไม่โดนมืออย่างเงี้ย แล้วก็ใช้เป็นดุลพินิจของกรรมการอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่เอา ดุลพินิจของ กรรมการในสนามนะครับผมเป็นใช้ดุลพินิจของ ของ วี อาร์ แทนนะครับผม โอเคก็ช่างมันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วตรงนี้ว่าจะได้ไม่ได้เพราะว่า ถ้าเขาไม่ให้ก็คือไม่ให้มันก็เพราะเขาเห็นตรงกันว่า มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับผม ก็ไม่ได้ซีเรียสตรง วี อาร์ อะไรตรงนี้นะผมแต่ว่าเราก็มีลุ้นหลายจังหวะอยู่เหมือนกันครับว่าจะได้จุดโทษไม่ได้จุดโทษนะผมโอ้โหเยอะมากเลยเกมนี้จะหยุดเกมจะหยุดไปจากการ บอลมัดเจ็บกับการเช็ค วี อาร์ ซะมากกว่านะครับผม ฟอร์มของนักเตะนะครับผม อันดับแรกเลยก็ที่น่าจะเป็นห่วงก็คือทอสซาครับผมไม่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเจ็บหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่า ทอสซาจะโดนเปลี่ยนออกช่วงกลางครึ่งแรกนะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนออกจากอาการบาดเจ็บนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนออกเพราะฟอร์มฟอร์มการเล่นนะครับผม แต่ฟอร์มการเล่นที่ทอสซาได้เล่นอยู่ในเวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยผมสร้างสรรค์ของบอล หาจังหวะอะไรได้ดีเลยนะครับผมมาร์ติเนลลี่ก็จะหุบเข้าไปเล่นแทนทอสซาซะมากกว่านะครับผม แล้วก็มีจังหวะที่ทอสซาวิ่ง กลับมาช่วยเกมรับยันหน้าเขตโทษจังหวะที่ โดนโต้กลับและ ยิงติดเซฟแรมเดลนะครับผม อันนี้ก็เลย ถูกสกัดออกมาครับผมไอ้ถูกถูกแรมเดลเซฟออกมาครับผมแต่ว่าทอสซาจังหวะนี้วิ่งไปยันหน้าประตูตัวเองเลยผมจากจังหวะที่เขาอยู่หน้าของหน้าประตูของคู่แข่งนะครับผม อ่า ผู้รักษาประตูเอาเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยนะผมแรมเดลก็ เซฟจังหวะสำคัญสำคัญสำคัญก็คือจังหวะที่ไม่โดนสองลูกไม่โดน สองศูนย์ นี่ก็ถือว่า ฟอร์มโดยรวมนี้อันนี้ถือว่า โอเคเลยครับผมดีในระดับหนึ่งเลยนะผม มากาเยสกับซาลิบาก็ตามมาตรฐานครับผมไม่ได้มีเกมที่ว่า เอ่อเล่นยากเล่นอะไรมากมายนะครับผมก็เล่นดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ก็คอยคุมคอยจังหวะคอยตัดบอลอะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนโทมิยาสึ ครึ่งแรกก็ เล่นได้ดีแต่ว่าโทมิยาสึจะเป็นลักษณะประมาณไม่ค่อยได้เติมวิ่งเติมขึ้นไปมากกว่านะครับผมแต่คอย คอยรับนะครับผม แต่ว่าพอมันไม่ค่อยได้เติมมันก็ทำให้ ทำให้เพื่อนเล่นยากขึ้นมานิดนึงนะครับผม ส่วน ฝั่งซ้ายซินเชนโก้ซินเชนโก้เกมเกมนี้ก็จะ หุบเข้าไปเล่นตรงกลางเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าจะหุบลงไปน้อยครับผมไม่ค่อย ไอ้นี่มากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า แดนกลางจะเป็นปาเตนะครับผมเพราะว่าอย่างเกมกันก่อนอ่ะ เป็นเป็นเป็นจอร์จินโญ่เกมกันก่อนเป็นจอร์จินโญ่นะครับผมที่คอยคุมเพราะว่าจอร์จินโญ่จะขึ้นบอลไม่ค่อยได้เอ่อซินเชนโก้ก็จะหุบเข้าไปช่วยซะมากกว่านะครับผมแต่เกมนี้เป็นปาเต้ครับผมปาเต้ก็จะครองเกมตรงกลางได้สบายๆครับผมก็ซินเชนโก้ก็เลย จะหุบเข้าไปช่วยเป็นบางครั้งวางคราวแล้วก็คอยเติมเป็นทางแบ็คแต่ว่าไม่ได้เติมสุดนะครับผมจะเติมคอยไป จ่ายบอลทางซ้ายซะมากกว่านะครับผม ส่วนปาเต้ก็ อย่างที่บอกครับผมคุมเกมดักจังหวะอะไรได้หมดเลยนะครับผมก็ มีมาได้อีกหนึ่งประตูด้วยครับผมปาเต้วันนี้ผมสุดยอดจริงๆครับผมอ่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระเลยก็ได้ว่าก็เลย <laughs> ว่าได้นะครับผม ส่วน โอเดกาดโอเดกาดก็ เกมนี้ก็ยิงนกตกปลาเยอะเหมือนกันนะผมแต่ว่า ผมก็ยังโอเคอยู่นะครับผมเพราะว่าผมชอบแบบว่าถ้ามีโอกาสก็คือยิงดีกว่าไป จ่ายเสียจ่ายตัดอะไรซะมากกว่านะผมจ่ายแล้วแบบไม่ได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะผม แต่ถ้ามีโอกาสก็คือว่าส่องมีโอกาสได้ยิงก็ยิงให้มันมีลุ้นให้เขาสกัดออกมาดีกว่าให้เขาตัดบอลไปได้นะครับผม ส่วน ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟาบิโอ วิเอร่านะผมวันนี้ที่ลงมาแทน กาดิชาก้านะผมก็ถือว่าโอเคเลยนะผมเล่นเกือบจบเก้าสิบนาทีเลยนะผม ก็ฟาบิโอ วิเอร่าก็ สร้างสีสันเหมือนกับว่าประมาณว่า ไอ้นี่ซะมากกว่า คอยหาช่องหาจังหวะอะไรได้ดีเลยนะผม ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกระโดดเด่นอะไรมากมายครับผมแต่ว่าก็มีจังหวะวือหวาที่มีเลี้ยงแหวกเลี้ยงอะไรไปช่วงครึ่งแรกนะครับผมแต่ว่าก็ถูกตัดออกไปได้ครับผม ส่วนมาร์ติเนลลี่ มาร์ติเนลลี่ก็ จะหุบเข้าไปเป็น กองหน้าซะมากกว่านะครับผมแต่ว่า ช่วงครึ่งแรกก็มี มีหวาดเสียวน้อยนิดหน่อยนะครับผมก็ว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่มาจังหวะครึ่งท้ายนี่ จังหวะที่โต้กลับ นี่มาร์ติเนลลี่นี่มีลุ้นตลอดเลยนะครับผมได้ถ้าได้โต้กลับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดยังเร็วยังคล่องยังจี้ตัวขึ้นตัวอะไรได้อยู่นะครับผม ส่วนบุกโยซาก้า ซาก้าวันนี้เล่นดีเลยนะครับผมแต่ว่าไปเหมือนกับว่าเขาไปเสียจังหวะสุดท้ายอ่ะ จังหวะสุดท้ายนี้ก็ เหมือนว่า เลี้ยงดีดึงจังหวะ อะไรดีไปดีหมดแล้วนะครับผมมาตายจังหวะสุดท้ายตลอดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น จังหวะที่ จ่าย จับจับซ้ายจับขวาจ่ายจับขวาแล้วดึงซ้ายไปหลุดเข้าไปนะครับผม เหมือนกับจ่ายตัดเข้ามาในข้างในแต่ว่าจ่ายไปจ่ายเบาไปหน่อยจ่ายติด บอลมัดไปนะครับผม ก็มีจังหวะที่ ซินเชนโก้มันกระดกเข้าไปด้านในแล้วก็ ซาก้าหลุดแต่ว่าเหมือนกับว่าเขา จ่ายเข้ามาด้านในไม่ได้นะครับผมก็บอลออกหลังไปอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนทอสซาก็ ปกติตามคาดครับผมไม่อย่างที่บอกไม่มีอะไรมากมายไปกว่านั้นเพราะว่าโดนเปลี่ยนออกไปก่อนนะครับผม ทีนี้มาตัวสำรอง ตัวสำรองวันนี้เบนไวท์เห็นเขาว่าน่าจะได้ Man of the Match นะผมเบนไวท์เขาบอกเลยว่าสุดจริงๆครับเกมนี้เบนไวท์ และยิงได้ประตูด้วยครับผมเป็นประตู สองสอง ครับผมสุดยอด ตอนแรกคิดว่าไม่ได้อีกแล้วน่าจะโดนเซฟอีกแล้วเพราะว่า ติดเซฟออกมาเห็นๆเลยครับผมแต่ว่าดีที่ว่าเวโกไลน์ช่วยบอกว่าเข้าไปแล้วนะครับผมผ่านบอลข้ามเส้นไปแล้วนะครับ ก็ โอเคเลยครับผมน่าจะได้ Man of the Match อย่างที่เขาบอกนะครับผม ส่วนสมิธโลสมิธโลก็ยังไม่เข้าร่องเข้ารอยอะไรเหมือนเดิมเลยครับผมจากที่ดูๆก็ยัง ยังสร้างสีสันไม่ค่อยได้นะครับผมสร้างสีสันให้เพื่อนไม่ค่อยได้แล้วก็ยังไม่ค่อยได้บอลจากเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ไม่ค่อยอะไรมากมายครับผม ทีนี้มาทีเด็ดตัวสุดท้ายครับผม ลีดเนลสันครับผมสำรอง เขาบอกเลยว่าอ๋อมีชาก้าอีก ชาก้าลงมาก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายครับผมก็เล่นตามจังหวะตามเกมอะไรปกติครับผมแต่ทีเด็ดอยู่ที่ลีดเนลสันครับผม ทำให้ทีมมีลุ้นชนะ ก็ชนะได้เลยนะครับผมลีดเนลสันก็ตั้งแต่ลงมาก็ยังมีมาสร้างสีสันฝั่งซ้ายได้เลยนะผมเพราะตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนลงมาเป็นสมิธโลก็ยังไม่สามารถ มีสีสันแถบซ้ายได้เลยนะครับผมพอว่า พอลิด ลิดเนลสันลงมาก็ถือว่าโอเคเลยครับผม แล้วก็มาได้ประตูสุดท้ายประตู นาทีสุดท้ายเลยครับผมนาทีบาปของแต่ละทีมที่ใครๆหลายทีมกลัวกันที่สุดเลยครับผมคือช่วงนาทีสุดท้ายของเกมเลยนะผม ก็ จับขวาบอลลงได้สวยครับผมแล้วก็ ยิงด้วยเท้าซ้ายเน้นๆเลยนะครับผมก็เหมือนเขารอจังหวะ บอลรอจังหวะบอลลงแล้วก็ยิงเลยนะครับผมถือว่าสุดยอดนะครับลูกนี้ โอเครูปเกมทั้งหมดมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ของแต่ละคนที่ฟอร์มโดยรวมที่เล่นๆกันนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผม จาก ฟอร์มทีมแล้วก็เราก็ ของเกมบุก บุกยิงบุกอะไรอย่างนี้ได้ตลอดนะครับผมแต่ว่าปัญหาของอาร์เซนอลคือณตอนนี้ก็คือว่าเป็นเป็นช่วง หมุนเวียนพักเตะพักนักเตะด้วยนะครับผมแล้วก็ rotation ประมาณพักนักเตะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแผนปรับเปลี่ยนนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่สิ่งที่ผมเห็นเห็นหลักๆเลยเกมนี้คือว่า อาร์เซนอลจะตื้อๆเวลาที่เจอเกมรับ เจอทีมที่เล่นเกมรับอย่างเดียวเน้นเกมรับอย่างเดียวอาร์เซนอลจะตื้อๆไปเลยนะครับผม เหมือนกับบุก บุกอย่างเดียวแต่ว่าไม่สามารถเจาะเข้าไปยิงได้อะไรประมาณนี้ครับผม เพราะว่าอาร์เซนอลจะ เหมือนก็จะต่อบอลเข้าไปยิงในเขตโทษซะมากกว่านะครับผมไม่ค่อยสรรหาหายิงนอกกรอบอะไรประมาณนี้ครับผม ก็ ถ้ายังแก้จุดนี้ไม่ได้มันก็จะทำให้เล่นยากไปเหมือนเดิมนะครับผม จะทำให้เกมมันอึดอัดอึดอัดครับผม เพราะว่าถ้าเรายิ่งเราโดนนำก่อนหนึ่งลูกอย่างเงี้ย โดนโดนนำก่อนหนึ่งลูกอ่ะอันดับแรกเลยก็คือ เล่นยากอึดอัดเล่นอะไรก็เกร็งไปหมดแล้วก็จะโดนดึงเกมให้เล่นเกมช้าตลอด อย่างล่าสุดนี่เลยโดนเล่นเกมช้าดึงช้าผู้รักษาประตูกองหลังตัวนักเตะโดนดึงเล่นช้าตลอดเลยนะครับผมเราก็จะไม่ได้เล่นตามแผนของเรามันก็จะทำให้อึดอัดนะครับผม โอเค คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านัดหน้าแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับ